อิทธิพลจากหนังฟอร์มยักษ์ของอินเดียที่หลังจากออกฉายแล้ว ติดอันดับท็อป 10 มากถึง 25 ประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วย หนังเรื่องนั้นก็คือคังคุไบ หญิงแกร่งแห่งมุมไบ เรื่องนี้ทำให้โลกออนไลน์หยิบยกเอาเรื่องของเธอมาพูดถึง รวมถึงการนำเอาคำพูดของตัวละครในหนังมาเผยแพร่ คนในสังคมก็เลยอยากรู้เรื่องของคังคุไบ บางคนก็สงสัยไปว่า คังคุไบมีตัวตนจริงหรือเปล่า ชีวิตที่ถ่ายทอดออกมาในหนังมีเค้าของความจริงแค่ไหน เพราะมีข่าวว่า หลังจากที่หนังตัวอย่างถูกฉายในประเทศอินเดีย ก็เกิดข้อพิพาทระหว่างครอบครัวของคังคุไบตัวจริง โดยลูกชายบุญธรรมกับหลานสาวไปยื่นคำร้องต่อศาลว่าการสร้างที่เกินจริงในหนังทำให้ครอบครัวและคุณแม่ของเขานั้นเสียชื่อเสียง เนื่องจากคังคุไบกทิยาวาทีตัวจริงนั้นเป็นเพียงนักเคลื่อนไหวทางสังคมไม่ใช่โสเภณี ต่อมาศาลสูงแห่งเมืองมุมไบก็ปฏิเสธที่จะระงับการฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ คงอนุญาตให้แค่ยุติการฉายชั่วคราว คังคุไบหญิงแกร่งแห่งมุมไบนั้น เดิมทีนั้นเธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นชื่อคงคา เกิดในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สอง ที่จริงแล้วเธอเป็นลูกสาวของทนายความ มีฐานะดีด้วยแต่ตอนอายุได้ประมาณ 16 ปี สาวน้อยคงคาไปตกหลุมรักนักบัญชีที่พ่อของเธอจ้างมา ชื่อว่ารามนิก รามนิกบอกกับสาวน้อยคงคาว่าจะช่วยสานฝันให้เธอได้ไปเป็นดาราหนังที่มุมไบ เธอก็เลยตัดสินใจหนีตามเข้าไป คงคาเก็บเงินสดและเพชรพลอยติดตัวไปด้วย แต่รามนิกหลอกเอาเงินทองไปจนหมด แล้วบอกว่าจะให้คงคาไปอยู่กับป้าของเขาไปก่อน ระหว่างที่รอจะเข้าสู่วงการหนัง คงคาเชื่อสนิทใจ แล้วก็ถูกทิ้งไว้ในซ่องโสเภณีแห่งหนึ่ง เธอมารู้ทีหลังว่า รามนิก ผู้ชายที่เธอหวังจะฝากอนาคตไปกับเขานั้น ขายเธอให้กับซ่องแห่งนั้นในราคาเพียงแค่1,000 รูปี ซ่องนี้อยู่ในเขตกามทิปุระห่างไกลจากบ้านเกิดของเธอมาก คงคาต้องเผชิญกับชีวิตอันโหดร้าย ต้องเป็นโสเภณี แต่เธอไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เหมือนกับเด็กสาวคนอื่นๆที่ถูกหลอกมาขายตัว ครั้งหนึ่ง เธอถูกข่มขืนและทำร้ายอย่างทารุณจากลูกค้าโรคจิต จนต้องเข้าโรงพยาบาล เธอตัดสินใจที่จะปกป้องตัวเองด้วยการเดินทางไปพบกับมาเฟีย ซึ่งเป็นหัวหน้าของคนที่ข่มขืนเธอ หัวหน้ามาเฟียคนนี้ชื่อว่าคาริมลาลา เธอใช้ความกล้าหาญและการพูดอย่างเต็มไปด้วยเหตุผล จนกระทั่งมาเฟียใหญ่อย่างคาริมลาลายอมช่วยเหลือ และยอมรับเธอเป็นน้องสาวให้การปกป้องเธอ มาเฟียใหญ่คาริมคอยสนับสนุนคังคุไบอยู่ห่างๆ คังคุไบกลายมาเป็นเจ้าของซ่องโสเภณี และขยายอำนาจขึ้นมาปกครองย่านโสเภณีในแถบนั้น จนสุดท้ายเธอได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเมืองกามทิปุระ คังคุไบดูแลโสเภณีทุกคนอย่างดี ไม่มีการบังคับหรือข่มขู่ให้ขายตัว ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กสาว แล้วเธอยังต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เพื่อให้โสเภณีได้รับการยอมรับ นอกจากนี้คังคุไบยังต่อสู้ในเรื่องของการย้ายซ่องออกจากกามทิปุระ เธอเรียกร้องความยุติธรรมและสิทธิของผู้หญิงที่เป็นโสเภณีเช่นเดียวกับเธอ มีนักข่าวคนหนึ่งให้ความสนใจ ก็นำเรื่องของเธอไปนำเสนอ และเชิญเธอไปกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งเธอก็ได้พูดขอความเท่าเทียมให้กับผู้ให้บริการทางเพศ เพื่อไม่ให้สังคมเลือกปฏิบัติ เธอปราศัยจนคนที่ได้ฟังเกิดความประทับใจ ทำให้เธอกลายเป็นคนดังขึ้นมา จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตโสเภณีในอินเดีย เมื่อคังคุไบมีโอกาสเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเจาวฮาราลเนรู เพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาที่โสเภณีต้องเผชิญ นายกรัฐมนตรีมีเวลาให้เพียงแค่ 15 นาที แต่เธอใช้ 15 นาทีนั้นพูดจนนายกรัฐมนตรีรับปากที่จะช่วยเหลือและดูแลโสเภณีตามที่คังคุไบเสนอ ด้วยเหตุนี้คังคุไบจึงถูกจดจำในฐานะนักเคลื่อนไหวทางสังคม ส่งผลให้เธอกลายเป็นที่จดจำของคนทั่วประเทศ จนกระทั่งเธอเสียชีวิตเมื่ออายุได้ 69 ปี คังคุไบผู้ต่อสู้กับชีวิตอย่างไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคและโชคชะตา เธอยังเป็นผู้เริ่มต้นความคิดอันยิ่งใหญ่ในการต่อสู้เพื่อให้หญิงโสเภณีเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับมนุษย์อื่นๆ จนกระทั่งทำให้มีรูปภาพและรูปปั้นของเธอตั้งอยู่ในซ่องโสเภณีที่กามทิปุระ คำพูดของคังคุไบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในหนังก็คือตอนที่เธอพูดว่า คนจะคิดว่าเราไม่ซื่อสัตย์ก็ไม่เป็นไร แต่จงทำงานสกปรกด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจอย่างที่สุด และดอกไม้มีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของมัน ไม่ว่าจะในวัด ในศาลเจ้า ในซ่อง หรือในงานศพ ดอกไม้ก็จะแพร่กลิ่นหอมของตัวเองออกไป